ลักษณะหกอย่างของผู้มีบุญบารมีและวาสนาดี ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทั้งหลาย ชีวิตของเราทุกคนมีขึ้นมีลง ดั่งคลื่นในมหาสมุทร บางครั้งก็สงบ บางครั้งก็ปั่นป่วน แต่สิ่งหนึ่งที่พระพุทธองค์ทรงยืนยันไว้ชัดคือ สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม คัมมัสสกตาสูตร บุญบารมีและวาสนาไม่ได้มาจากโชคลาภหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาล แต่เป็นผลของกรรมดีที่เราได้สั่งสมไว้ บางครั้งผลนั้นปรากฏทันทีในชาตินี้ บางครั้งก็เป็นเสบียงไปในชาติหน้า วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจลักษณะหกอย่างของผู้มีบุญบารมีและวาสนาดี ซึ่งเป็นเสมือนร่องรอยที่บอกว่า ใครสั่งสมบุญมาอย่างไร และเราจะสร้างเหตุแห่งความดีเหล่านี้ได้อย่างไร หนึ่ง เป็นคนใจเย็นใจนิ่ง พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ขันติปรมังตโป ติติขา ความอดทนเป็นตบะอย่างยิ่ง ธรรมปทัฏฐกถา เรื่องประกอบเมื่อครั้งพระพุทธองค์ถูกพระเทวทัตกลิ้งหินใส่จนพระโลหิตไหล พระองค์กลับตรัสว่า ความโกรธไม่อาจระงับด้วยความโกรธ มีแต่ความไม่โกรธเท่านั้นที่ระงับได้ นี่คือตัวอย่างของใจที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งภายนอก คนที่ใจนิ่งย่อมไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ ไม่ถูกโทสะครอบงำ อุปมาเหมือนสระน้ำใส แม้มีคนโยนก้อนหินลงไป น้ำก็สั่นไหวเพียงครู่เดียว แล้วกลับใสสะอาดดังเดิม สอง อยู่อย่างพอดีพอเพียง พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า สันตุฏฐีปรมังธนัง ความสันโดษเป็นทรัพย์อันประเสริฐ ธรรมบท เรื่องประกอบในสัปปุริสธรรมเจ็ด พระองค์สอนว่าผู้เป็นบัณฑิตจะรู้จักประมาณในการบริโภค และพอใจในสิ่งที่ตนมี ไม่ไขว่คว้าเกินกำลัง พระพุทธประวัติอย่างเล่าว่า พระอนุรุทธเถระ ผู้เป็นเลิศด้านทิพยจักร แม้เป็นเจ้าชาย แต่เมื่อออกบวชกลับอยู่ด้วยความพอเพียง ฉันอาหารเพียงเล็กน้อย นอนในป่า ไม่ยึดติดสิ่งใด นั่นเองทำให้จิตท่านเบิกบาน อุปมาคนที่รู้จักพอ ก็เหมือนคนดื่มน้ำที่ใสสะอาดจากบ่อเล็กๆ แม้ไม่มาก แต่ก็ดับกระหายได้เสมอ ต่างจากคนที่ไม่รู้จักพอ แม้ดื่มน้ำจากแม่น้ำใหญ่ ก็ยังไม่เต็มใจ สาม ไร้โรคภัยไข้เจ็บ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ธรรมบท เรื่องประกอบ พระมหากัสสปะ แม้ชราภาพ แต่ก็แข็งแรง เพราะท่านดำเนินชีวิตด้วยความเรียบง่าย ฉันอาหารพอดี ไม่มัวเมาในรถ ไม่สะสมเกินจำเป็น จึงไม่เป็นโรคภัย ในชีวกะโกมารพัชสูตร พระชีวกแพทย์หลวงของพระพุทธเจ้า ได้ถวายการรักษาแก่พระภิกษุทั้งหลาย พระองค์ตรัสว่า การดูแลกายให้ไร้โรค ก็เป็นการเกื้อกูลธรรม เพราะเมื่อกายไม่เจ็บป่วย ใจก็พร้อมจะภาวนา อุปมา สุขภาพดีเปรียบเหมือนเรือที่แข็งแรง หากเรือรั่วแม้เล็กน้อย ก็ทำให้การเดินทางลำบากฉันใด กายที่เจ็บป่วยก็ทำให้จิตไม่สงบฉันนั้น สี่ ไม่รวยแต่ไม่อดอยาก มีพอกินพอใช้ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ทานังเวทนังนิยตัง ทานเป็นทรัพย์อันติดตามไปภพหน้า อังคุตระนิกาย ในพระเวสสันดรชาดก พระเวสสันดรยกช้างปัจจัยนาค และแม้ทรัพย์สมบัติทั้งหมดออกให้ผู้คน แต่ก็ไม่เคยอดอยาก พระบนทานเกื้อกูลอยู่เสมอ อีกตัวอย่างหนึ่งคือ พระอนาถปิณฑิกะเศรษฐี แม้ต้องจ่ายทรัพย์สมบัติมหาศาลเพื่อสร้างพระเชตวันวิหาร แต่บุญแห่งทานกลับทำให้กิจการรุ่งเรืองไม่มีวันล้มละลาย อุปมา การให้เหมือนการหว่านเมล็ดพืชในนา ยิ่งให้มาก ผลก็ยิ่งงอกงาม แม้ไม่ได้ร่ำรวย แต่ก็มีพอกินพอใช้ ไม่อดอยาก ห้า มีครอบครัวญาติมิตรดี พระพุทธองค์ตรัสในมงคลสูตรว่า มารดาบิดาบำรุงแล้ว บุตรภรรยาดูแลดี เรื่องประกอบ พระนางวิสาขา อุบาสิกาผู้เลิศในทานบารมี เป็นที่รักของสามี บุตร ญาติ และชุมชน เพราะท่านกตัญญู รักษาศีล และรู้จักเสียสละเพื่อผู้อื่น ครอบครัวและมิตรจึงพร้อมเกื้อหนุนเสมอ อีกเรื่องหนึ่งคือ พระสารีบุตร ผู้เป็นอัครสาวกเบื้องขวา แม้บวชแล้วยังกลับไปกราบมารดาเพื่อแสดงความกตัญญู แสดงให้เห็นว่าผู้มีครอบครัวดีมักเป็นผู้เคารพและดูแลซึ่งกันและกัน อุปมา ครอบครัวและมิตรดี เปรียบเหมือนร่มเงาไม้ใหญ่ เมื่อเราร้อนเหนื่อยจากทางโลกก็ได้พักพิงและเย็นใจ หก มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน พระพุทธองค์ตรัสว่า กัลยาณมิตโต ภิกขเวภิกขุ สัพพังกวโลพรหมจาริยสะ การมีเพื่อนดีเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ สังยุตตนิกาย เรื่องประกอบ พระพุทธองค์เองยังมีพระอานนท์เป็นพุทธอุปถาก คอยช่วยเหลือสนับสนุนการเผยแผ่ธรรม พระอานนท์เป็นกัลยาณมิตรแท้ แม้ไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ขณะพระองค์ยังมีพระชนอยู่ แต่ก็เป็นกำลังสำคัญของพระศาสนา ในชาดกหลายเรื่องเช่น มหาชนกชาดก ก็เล่าถึงการมีผู้ช่วยเหลือสนับสนุน ที่ทำให้พระโพธิสัตว์รอดพ้นภัยพิบัติได้ อุปมา การมีมิตรดี เปรียบเหมือนการเดินทางไกล หากมีเพื่อนร่วมทาง เราจะถึงจุดหมายได้ง่ายและเร็วกว่า สรุปและทางปฏิบัติ ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ลักษณะทั้งหกนี้เป็นผลของบุญบารมีและการสร้างเหตุที่ถูกต้องคือ การมีขันติ ใจสงบอดทน การมีสันโดษ คือรู้จักพอ การรักษากายใจให้ไร้โรค การบำเพ็ญทาน การกตัญญูต่อครอบครัวและมิตร การเกื้อกูลและรักษาเพื่อนที่ดี ผู้ที่สร้างเหตุเหล่านี้ย่อมเป็นผู้มีบุญบารมีและวาสนาดีในทุกภพทุกชาติ พระพุทธองค์ทรงสอนว่า บุคคลเป็นนายของกรรม กรรมเป็นของตน จะทำกรรมใดไว้ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม ย่อมเป็นของตนสืบไป ดังนั้น หากวันนี้เราปรารถนาบุญบารมี ก็จงเริ่มสร้างเหตุแห่งความดีตั้งแต่ขณะนี้